สวัสดีค่ะ
พวกเรา
BNK48
และ
CGM48 ค่ะ
ถามความรู้สึกของ center คนใหม่ของเราก่อนเลยค่ะ
เย้รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากๆที่ทำให้พวกเราได้ตำแหน่งนี้ทุกๆคนเลยก็รู้สึกดีใจมากๆ คิดว่างานต่อไปต้องหนักหนาสาหัสสำหรับพวกเราแน่นอน ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ
ซึ่งเพลงของเพลงซิงเกิล12 ก็จะเป็นการ produce ของพี่ๆ AKB ด้วย
ใช่แล้วค่ะ เป็นรุ่นพี่ AKB48 ทั้งสองท่านเลยค่ะ ที่จะมา produce ท่าแล้วก็ produce เพลงให้เราด้วยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะเพื่อนๆ
รู้สึกตื่นเต้นมากกว่าค่ะ เพราะว่ามันเป็นแนวเพลงที่พวกเราเดาไม่ออกเลยว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนใช่ค่ะ
แต่ก็คิดว่าแฟนคลับก็น่าจะตื่นเต้นกับเราด้วย แล้วนี่ก็ตื่นเต้นท่าเต้นเหมือนกันนะเพราะว่าอยากรอดูเพราะว่ารุ่นพี่เรานาจังกับยูริคือเต้นเก่งมากๆเลยค่ะก็รอดูค่ะ
แล้วใจจริงของพวกเราเราอยากได้เพลงแบบไหน
น่าจะคนละแนว16 คนก็คือ 16 แบบ
งั้นเราเต้นกันคนละเพลง
หรือว่าโซโล่ทีละคน
คนละท่อน
ซึ่งเพลงนี้ต้องแบบไปถ่ายทำที่ญี่ปุ่นด้วยไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็คือตอนที่ประกาศทุกคนก็ดีใจมากๆบอกอุ๊ยญี่ปุ่นญี่ปุ่นจะได้ไปญี่ปุ่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าต้องน่าจะสนุกมากๆแน่ๆเลย เพราะว่าเราก็ห่างหายจากการที่ไปทำงานต่างประเทศกันมานานพอสมควรค่ะ ก็ครั้งนี้ได้กลับมาทำก็รู้สึกว่าเอ้ยเราต้องมีความสุขแน่ๆค่ะ
อันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ ที่เป็น CGM อันดับสูงที่สุดเลย
ต้องเป็น
ไม่ได้เป็นที่สูงสุดเป็นสูงสุดเหรอขอโทษครับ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 
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่แฟนคลับสามารถสนับสนุนหนูมาทำให้ถึงจุดนี้ได้ ก็อยากขอบคุณแฟนคลับมากๆเลยค่ะที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ แล้วก็สนับสนุนตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ค่ะ
พี่โอลีรู้สึกยังไงคะติดเข้ามาครั้งแรก ติดเข้ามาครั้งแรกรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกยังไงคะก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะได้ไปญี่ปุ่นกับเพื่อนๆ ได้เลยพี่โอลีขอบคุณมากเลยค่ะ
อยากให้น้องที่เหมือนเพิ่งติดเซ็นบัตรสื่อครั้งแรกอะค่ะได้พูดความ ไล่มาเลย
เริ่มจากพี่ออมก่อนก็ได้ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะที่แบบได้ติดใน SENBATSU ค่ะ ก็รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ แล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่ทำให้เราได้มีพื้นที่ในตรงนี้ด้วย ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อได้
ค่ะก็
ไล่มาเลยไล่มาเลยครับคุณไก่ก่อนเลย
ทุกคนเลยลูกทุกคนเลยทุกคนเลย
ค่ะจริงๆไข่มุกก็เคยติด SENBATSU ในงาน General Election ครั้งแรกไปแล้วค่ะ แต่ว่าก็ปีที่แล้วก็ได้ไปอยู่ unit Undergirl นะคะ ได้เป็น center เพลงวิ่งไปสีเพนกวิน แล้วก็ปีนี้ได้กลับมาติด SENBATSU อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะว่าจะได้ไปญี่ปุ่นด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่าเพลงที่จะเป็นซิงเกิล 12 ของพวกเราเนี่ยจะต้องเป็นเพลงที่มีพลังแล้วก็มีเสน่ห์ในแบบ BNK48 แน่นอนค่ะ
ก็หนูก็เป็นครั้งแรกในการติด SENBATSU ในงาน General Election ค่ะ ก็รอบแรกไม่ติด รอบ2 23 รอบนี้ก็ 12 ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆที่แฟนคลับส่งเรามาถึงขนาดนี้ยังไงก็จะทำให้เต็มที่นะคะ
ของนินนะคะ ปีที่แล้วก็ได้อันดับที่ 14 ค่ะ ปีนี้ก็ขยับขึ้นมานิดนึงเป็นอันดับที่ 10 ค่ะแล้วปีนี้ดีใจมากๆ เพราะว่ารู้สึกว่าเพื่อนๆรุ่น 2 ก็ขึ้นมาติดเยอะมากๆ แล้วก็มีพี่โอมด้วยคือที่แบบไม่คิดว่าจะได้กลับมาทำงานด้วยกันบ่อยขนาดนี้ แต่ว่าดีใจนะดีใจก็คือชอบมากก็อยากไปญี่ปุ่นกับเพื่อนๆแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็สำหรับเป้นะคะก็ดีใจมากๆที่ได้ขึ้นมาอยู่อันดับเลขตัวเดียวแล้วนะคะก้าวข้ามผ่านสองเลข2หน่วยเลข2หลักมาแล้วดีใจมากๆค่ะแล้วก็ภูมิใจในแฟนคลับทุกคนเลย
ค่ะฟอนนะคะ เช่นกันค่ะเหมือนพี่เป้เลย เป็นครั้งแรกเหมือนกันคือรู้สึกว่าอยากขอบคุณแฟนคลับจริงๆ ที่แบบว่าทุกๆครั้งในงาน General Election ก็ทำให้เราได้อันดับที่สูงขึ้นไปทุกๆครั้งเลย แล้วครั้งนี้ก็ก้าวขึ้นมาเลขเดียวเหมือนกัน ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ค่ะวีค่ะแวะมาเลขสองหลักหน่อยนะ <laughs> แวะลงมาหน่อยแต่ว่าก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนค่ะที่แบบทุ่มเทในเศรษฐกิจที่มันย่ำแย่ขนาดนี้ แต่ว่าทุกคนทุกแฟนคลับของทุก member เลยที่แบบว่าทุ่มเทให้พวกเราได้ขนาดนี้ก็จะเอาตรงนี้เป็นแรงผลักดันในปีหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ของนินนะคะก็ดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าปกติแล้วพอมีงาน General Election เนี่ยเราก็จะดูชื่นชมรุ่นพี่แบบว่าติด SENBATSU อะไรกัน ก็แบบว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึงเราจะได้มาติดกับรุ่นพี่ด้วยค่ะ ก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็เป็นตัวแทนจาก CGM48 ค่ะ
เนาะไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
หนูเหรอคะ ค่ะก็คณิงนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นก้าวที่ใหญ่แล้วก็ไกลมากเลยจากตำแหน่ง Under Girl เอ้ย Next Girl Next Girl ตอนนั้นมาเป็น SENBATSU ตอนนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวมือใหม่ด้วยนะคะ
ค่ะ ของน้ำหนึ่งก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าก็เลือกตั้งทั้ง 2 ปีที่ผ่านมาก็ได้ 10 ล้วนค่ะทั้งปีแรกแล้วก็ปีที่ 2 ปีนี้ก็ได้ที่ 4 ก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆที่แบบว่าส่งเรามาถึงจุดๆนี้ เพราะว่าก็เหมือนเป็น goal อีก goal หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราจะอยากจะแบบว่า ได้ก้าวขึ้นมาก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ
ค่ะสำหรับสิงห์นะคะในปีนี้ก็เป็นปีแรกที่ได้ที่ 2 ค่ะ เพราะว่า 2 ปีก่อนหน้านี้ก็หยุดอยู่ที่ 3 นะคะในตอนนี้เราก็ก้าวข้ามผ่านมาแล้ว แล้วก็รู้สึกขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากๆ ที่คอยส่งกำลังใจรวมถึงพลังทุกๆอย่าง ที่เขามีมาให้เรา เราเองก็อยากจะทำให้ดีที่สุดในฐานะ SENBATSU คนหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ค่ะก็ของโมบายนะคะก็บอกเลยว่าตื่นเต้นแล้วก็ตระหนกตกใจเป็นอย่างมาก <laughs> การประกาศผลออกมา <laughs> แล้วแบบหนูได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเอาจริงๆเราก็มีความสุขมากๆกับอันดับที่เราได้ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าลองมองย้อนไปอีกนิดนึงมันจะมีความรู้สึกว่าเออมันก็แอบกดดันนิดนึงเพราะว่าหนูรู้สึกว่าตำแหน่งนี้มันก็มาด้วยไม่ได้ง่ายๆใช่ไหมคะเวลาเราจะทำหน้าที่ของตำแหน่งนี้มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหนูจะต้องสู้กับตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งทำให้แบบว่าเหมาะสมกับทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอมาค่ะ
ค่ะเนยนะคะ ก็ดีใจมากๆกับอันดับนี้ค่ะเพราะรู้สึกว่าทุกคนทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจมอบให้มากๆเลย หลังจากนี้ก็อยากให้ทุกคนนะคะรอติดตามผลงานของพวกเราอย่างมีความสุขค่ะ
ก็ของหนูนะคะได้ครั้งที่แล้วได้มีโอกาสติด Under Girl ค่ะส่วนครั้งนี้ก็ได้มีโอกาสติด Senbatsu ก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากๆเลยค่ะ ก็ดีใจที่ได้ทำงานร่วมกับพี่ๆด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็ของตาหวานนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะที่ได้ติดคามิ7นะคะ ก็รู้สึกขอบคุณนะคะแฟนคลับทุกคนมากๆเลยเพราะว่ารู้ว่าทุกคนเนี่ยต้องเหนื่อยแล้วก็ลำบากมากแน่ๆแล้วก็ขอบคุณทุกแรงเชียร์นะคะ พลังกายพลังใจทุกคนที่มอบให้นะคะทำให้ได้มาอยู่จุดๆนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอันดับที่สูงที่สุดเท่าที่เคยลงใน General Election มานะคะ ก็อยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนภูมิใจในตัวเองนะคะ ว่าทุกๆคนเก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าก็คอยติดตามนะคะซิงเกิลที่ 12 ของพวกเราแล้วนะคะ ว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงท่าเต้นจะเป็นยังไง แล้วก็การไปถ่ายทำ MV ที่ญี่ปุ่นจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ